สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องพระเยซูปรากฏกับสาวกสิบคน จากพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสาม
พระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบ ข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสาม ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่แล้ว เพราะกลัวพวกยิว พระเยซูได้เสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ท่ามกลางเขา ตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์ เมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ก็มีความยินดี พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงใช้เรามาฉันใด เราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้น ครั้นพระองค์ตรัสดังนั้นแล้ว จึงทรงระบายลมหายใจออกเหนือเขา ตรัสกับเขาว่า จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ถ้าท่านจะยกความผิดบาปของผู้ใด ความผิดบาปนั้นก็จะถูกยกเสีย และถ้าท่านจะให้ความผิดบาปติดอยู่กับผู้ใด ความผิดบาปก็จะติดอยู่กับผู้นั้น
พระคำที่ได้อ่านไปก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องการที่พระเยซูได้ทรงปรากฏกับสาวกของพระองค์ ตอนนี้ปรากฏ กับสาวกนั้นสิบคน นะครับคนหนึ่งที่หายไปคือโทมัส สาวกเหล่านี้อยู่ที่ห้องชั้นบน ปิดประตูเงียบ นะจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเป็นความลับหมดแล้ว นะเหตุผลเพราะว่า <laughs> ความความตื่นตระหนกความกลัว นะฮะเมื่อพระเยซูได้สิ้นพระชนไป นะครับก็เป็นอะไรที่มันอยู่ในความหวาดระแวง นะครับ นั้นพระเยซูจึงเข้ามาปรากฏกับเขา นะสำแดงตนเขาว่าพระองค์ทรง เป็นจากความตายแล้ว นะฮะ ทรงพระชนอยู่ดังคำที่พระองค์เคยตรัสว่า เมื่อพระองค์ได้สิ้นพระชนมางเขนนั้นวันที่สามพระองค์จะเป็นขึ้นจากความตาย อันนี้คือพระองค์ก็มาปรากฏกับสาวกสิบคน ซึ่งในช่วงนั้นก็อีกคนหนึ่งไม่อยู่คือโทมัสนะครับการปรากฏของพระเยซูครั้งนี้ก็เป็นการปรากฏที่ น่าสนใจเพราะพระองค์มีถ้อยคำที่สำคัญสำคัญ มอบให้กับ บรรดาสาวกของพระองค์ ถ้อยคำแรกที่พระองค์ตรัสก็คือว่าสันติสุข จงดำรงอยู่กับท่านเถิด พระองค์สื่อสารคำนี้เพราะว่าเนื่องจาก ชีวิตของเหล่าสาวกนั้นเต็มด้วยความกลัว แล้วก็หวั่นวิตก ว่าอนาคตจะก้าวไปยังไงแบบไหนอย่างไร นะครับหวาดระแวงเกรงว่า จะ ถูกจับไหมในฐานะที่เป็นพรรคพวกของพระเยซูอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ สันติสุขเป็นสันติสุขเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตของคนนะ คนเราถ้าขาดสันติสุขเนี่ยมันการเคลื่อนไปข้างหน้ามันยาก สันติสุขแปลว่าอบอุ่นและปลอดภัยรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ใครก็ตามแต่ที่รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยก็พร้อมจะเดินไปข้างหน้า แต่ใครก็ตามแต่ที่มีความรู้สึกว่าไม่มั่นคงไม่รู้สึกอบอุ่นไม่รู้สึกปลอดภัย ก็ไม่ไม่สามารถจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ดังใจนึกอาจอยากจะไปแต่เขาไม่รู้จะไปยังไงเพราะมีความหวาดระแวงนั่นคือสิ่งพระเยซูทำพระองค์ปรารถนาให้คนของพระองค์นั้นมีชีวิตที่ประกอบไปด้วยสันติสุข คำที่สองที่พระองค์ได้พูดกับกับสาวกคือว่าพระบิดาใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้ทั้งหลายไปอย่างนั้น สาวกไม่มีเป้าหมายใช่ไหมพระเยซูว่านี่คือเป้าหมายของท่าน คือพระเจ้าพระบิดาของเราใช้เรามาในโลกนี้ให้ทำอะไร เราก็จะใช้ทั้งหลายไปอย่างนั้น คือเจตนารมณ์ของพระเจ้าคือต้องการไถ่บาปมนุษย์ และเมื่อพระเยซูได้ไถ่บาปแล้วการไถ่บาปนั้นมันจะไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ถ้าไม่มีคนสานต่อ นั้นพระเยซูว่าคนที่สานต่อเป้าหมายนี้ก็คือบรรดาสาวกของพระองค์นั้นตั้งแต่นี้ไปคุณมีเป้าหมาย ไม่ใช่คุณไม่รู้จะทำอะไรตั้งแต่นี้ไปนะฮะเพราะพระเยซูสิ้นพระชนอะไรต่างๆเนี้ยแต่ตอนนี้พระเยซูเป็นขึ้นละและก็มอบหมายหน้าที่ให้ว่าเจ้าทั้งหลายต้องทำอย่างที่เราทำ เพื่อคนทั้งปวงจะได้รับความรอด นะฮะสิ่งที่พระองค์สร้างความมั่นใจให้สาวกคืออะไรก็คือถ้อยคำที่สามบอกว่าให้มาดูสีข้างของพระองค์ นะฮะแล้วเอามือแยงเข้าไปดูพระหัตถ์ของพระองค์ เอานิ้วแยงเข้าไป นะฮะดูสีข้างเอามือคลำเข้าไปว่ามีรอยตะปูรอยหอกแทงไหม นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจว่าพระเยซูที่ปรากฏกับเขานั้นเป็นพระเจ้าจริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่องค์อื่นนะว่ากันตรงไปตรงมานะเป็นพระเยซูนั้นเคยอยู่กับเขา ดำเนินชีวิตแบบเขา และถึงแม้สิ้นพระชนม์แล้วก็เป็นความตายนั้นสิ่งเป็นสัญลักษณ์คืออะไร รอยตะปูทั้งสองมือและก็สีข้างที่เป็นรอยหอกที่ถูกแทงอันนั้นคือสิ่งพระองค์สร้างความมั่นใจให้กับเขานะครับ สิ่งที่พระองค์ทำต่อมาคือ ระบายลมหายใจเหนือเขา เพื่อให้เขารับพระวิญญาณของพระเจ้า คำว่ารับพระวิญญาณของพระเจ้าแปลว่ารับเอากำลังฤทธิเดชของพระองค์เข้าไปสู่ชีวิต เพราะพระองค์รู้ว่างานที่พระองค์ให้เขาทำนั้นไม่ใช่งานที่ง่าย นะการที่ทำอย่างที่พระบิดาใช้มาและพระเยซูใช้เข้าไป นะครับมันก็ไม่ง่ายที่คิดจำเป็นต้องพึ่งพาฤทธิเดชซึ่งมาจากพระเจ้า โดยที่พระองค์บอกว่าทำไมต้อง ให้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับฤทธิเดชพระเจ้าเพื่อว่าเขาจะต้องเขาจะมีสิทธิอำนาจในการยกบาปผิดแก่คน คือสามารถที่จะนำเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระองค์ไปยังคนต่างเพื่อเป็นฤทธิเดชเมื่อคนได้ยินได้ฟังแล้วมีความรู้สึกที่ดีและมีความมั่นใจในความรักความรอดซึ่งมาจากพระเจ้าอันนั้นเป็นเรื่องที่เกินความเข้าใจ นะการที่จะให้คนมาถึงพระเยซูได้นั้นโดยลำพังถ้อยคำของมนุษย์ไม่สามารถทำได้ แต่โดยฤทธิเดชของพระเจ้า ที่ผ่านถ้อยคำของเราเป็นพยานถึงเรื่องราวของพระเยซูให้คนฟัง เมื่อผมจะพูดว่าพระเยซูเป็นจากความตายให้คนอื่นฟังเขาจะฟังเป็นเรื่องปกติ และอาจจะไม่ค่อยเชื่อ แต่ถ้ามี ถ้อยคำนี้ประกอบด้วยการสนับสนุนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระเจ้า นะฮะเขาจะฟังและเกิดความเข้าใจและเขาสามารถจะเชื่อได้ เขาไม่เชื่อที่ผมพูดแต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเกิดความมั่นใจว่าพระเจ้าที่ผมพูดนั้นเป็นพระเจ้าที่แท้จริงแล้วเขาสามารถจะรับความรอดได้โดยการที่รับพระเจ้าองค์นี้เข้าสู่ชีวิตนั่นคือสิ่งพระเจ้ามอบหมายเขานั่นก็หนุนใจทั้งหลายเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำอย่างนี้กับเราด้วย ให้เรามีความมั่นใจว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระองค์นั้นพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา และพระองค์ได้มอบพระวิญญาณบริสุทธิ์กับเราเพื่อเราจะรับใช้พระองค์ นะที่พระองค์ว่าเมื่อท่านได้รับฤทธิเดชพระวิญญาณเมื่อไรท่านจะเป็นพยานฝ่ายเรานะฮะทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียจนถึงที่สุดปลายโลกเราไปพยานเรื่องไหนที่ไหนแบบไหนผู้ที่ช่วยเรายืนยันในถ้อยคำเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นขอหนุนใจนะครับนี่คือสิ่งพระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นกับทั้งหลายทุกคนโดยที่พระองค์มาสำแดงกับสาวกเราเป็นคนนั้นที่พระเจ้าปรารถนาที่บอกว่าจงทำอย่างที่พระองค์ทำ และเราจะเห็นคนมากมายได้พบกับพระเยซูร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรประทานสันติสุขทั้งหลายในการก้าวเดินไปกับพระองค์ และอยู่ในน้ำพระทัยพระองค์อยู่ในการสนับสนุนซึ่งมาจากพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้ท่านปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูอย่างไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ พระเยซูทรงทำอย่างไร พระองค์ก็ประสงค์ให้เราทำอย่างนั้น
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ